3เทคนิคเคล็ดลับที่ครูจะให้นะคะ ครูอยากจะบอกว่า 1 นะ คิดให้น้อยค่ะ 2 สนุกให้มากๆ และ 3 มีความสุขเยอะๆนะคะ เราเกิดมาเพื่อใช้ชีวิตเป็นชีวิตของเรานะคะ เราไม่ได้เกิดมาเพื่อดำเนินชีวิตอยู่ภายใต้ความคิดหรือคำพูดของใครทั้งนั้นนะคะ จงเป็นเจ้านายชีวิตของตัวเองนะคะ ครูนะคะเคยสอนเสมอนะคะ ว่าให้ดำเนินชีวิตของเราตามความคิดและความเชื่อของเรา เรามีความคิดแบบไหน ความเชื่อแบบไหน เราก็จะมีทิศทางชีวิตตามแบบที่เราคิดและเราเชื่อ อย่าปล่อยให้ชีวิตของเรานะคะ ถูกกำหนดด้วยคนอื่น เราจงเป็นเจ้านายชีวิตของเรา ลิขิตชีวิตของเราเองนะคะ ครูอยากจะบอกว่าเราทุกคนสามารถที่จะเป็นเจ้านายชีวิตของตัวเองได้ ด้วยเทคนิคด้วยเคล็ดลับต่างๆ ที่ครูให้และแบ่งปัน ถ้าใครสนใจนะคะ ที่จะให้ครูเป็นพี่เลี้ยง หรือให้ครูนะคะ บอกแนะนำหรือสอนนะคะ เป็นขั้นตอนเทคนิคเคล็ดลับ เป็นแบบโคชชิ่งเป็นแบบพี่เลี้ยง เป็นแบบ VIP สามารถแอดไลน์มาปรึกษาครูก่อนได้นะคะ เพราะครูมีราคาโปรโมชั่นสำหรับเดือนสิงหาคมนี้นะคะ